สำหรับท่านเจ้าของนะครับผมรถยนต์เชฟโรเลตโคโลราโดที่มี plan กำลังจะเปลี่ยนยาง ที่เราอยากให้ดูคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับ เราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับ แล้ววันนี้เราจะพาไปรีวิวยาง maxxis รุ่น เอ ที แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ไปอีกชุดหนึ่งแล้ว เป็นรุ่นที่ขายดีนะครับ ช่วงนี้เนาะอ่าขายดีทำไมถึงขายดี ดูลายดอกก่อนเลยฮะ เนื่องจากลายดอกนะครับที่ทันสมัยแล้วก็สวยงามเนาะอ่าเดี๋ยวเราดูแก้มยางกัน ตัวนี้นะครับจะได้เป็นตัวหนังสือดำนูนเนาะแล้วก็จะได้นี่ตัว ดอกที่ขอบด้วยเพื่อช่วยตะกุยนะครับ และที่สำคัญนะครับนี่ตัวนี้นี่ ได้ผ้าใบสิบชั้นด้วยเหมาะสำหรับรถที่ต้องเอาไปใช้บรรทุกเนาะเช่นรถยนต์ที่วิ่งบนเขานะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองถ่ายรอบๆคันดูอันนี้ อ่าโคโลราโดเนาะแต่ว่าพี่เจ้าของรถนะครับ เปลี่ยนเป็นเอาแม็กของ Ford มาใส่เนาะนี่ของ Ford Ranger มาใส่ก็ดูเข้ากันดีครับสวยดีแล้วก็เป็นบันไดแบบตะแกรงเหล็กฉีกนะครับ ถือว่าดูดุดันดีใช้ได้อ่ะ ในส่วนของการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ อ่าโอเค เราก็ออกมาลองรถกันแล้วนะครับ อ่ากับยาง maxxis รุ่น เอ ที แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ใส่กับรถยนต์ เชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ อ่าตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่ครับบาส
ประมาณเจ็ดสิบเลย
ประมาณ เจ็ดสิบ เนาะอ่าเติมลมเท่าไหร่
เดินไปสามสิบห้า
วันนี้มากับช่างบาสนะครับ เติมลมสามสิบห้าเนาะกับถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เส้นสีหราชเดโชชัยเนาะ อ่าเดี๋ยวเราจะให้ลองดูสองย่านนะ อันนี้เป็นย่านความเร็ว เจ็ดสิบ ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรารอความเร็วแป๊บหนึ่งนะฮะ จะอยากให้ได้ยินความแตกต่างเนาะ
ประมาณ ประมาณห้าสิบ
อ่าห้าสิบแล้วไปเลย อ่าเสียงลมจะเริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ความเร็ว
แปดสิบ
อ่าแปดสิบนะครับ โอเค
เก้าสิบ
เก้าสิบแล้ว ก็จะเริ่มได้ยินเสียงลมนะครับ ตอนความเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะ แต่ถ้าวิ่งแรงกว่านี้รู้สึกเสียงเดี๋ยวเสียงเครื่องจะกบใช่ไหม อ่า เสียงเครื่องก็จะกบนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าใช้ยางรุ่นนี้ได้นะครับ เพราะเสียงเครื่องดังกว่าเสียงยางนะครับผม โอเค ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับยาง เอ ที เนาะที่เขาจะมีเสียงหน่อยโดยเฉพาะดอกใหญ่ๆนะครับ ถ้าถ้าอยากได้ยาง เอ ที แต่เสียงเงียบเนี่ย อันนี้เราจะแนะนำเป็นรุ่น เอ ที เจ็ดร้อย นะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาแบบลุยได้ตะกุยดีนะครับ ก็เป็น เอ ที เก้าแปดศูนย์ หรือว่า เอ ที แปดหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้แหละครับ นี่ แล้วก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่าตัวเนี้ยเขาจะได้ตัวผ้าใบ สิบ ชั้นมาด้วย ก็เหมาะสำหรับการบรรทุกหนักได้นะครับ เหมาะกับคนที่อาจจะอยู่ ตามต่างอำเภอที่ต้องขึ้นเขานะครับ แล้วก็บรรทุกสินค้าเกษตรด้วยเนาะ ตัวนี้ก็บรรทุกสบายๆเลย ในส่วนของเรื่องอื่นๆนะครับ ว่าเอ้ยผ้าใบสิบชั้นแล้วมันจะแบบหนาแล้วจะรู้สึกกระแทกไหม ไม่นะครับ ผมก็รู้สึกว่านั่งแบบเฉยๆเนาะ ไม่ต่างกับยางผ้าใบหกชั้นเท่าไหร่นะ ก็ยังเฉยๆอาจจะเป็นเพราะระบบช่วงล่างรถยนต์เดี๋ยวนี้ดีขึ้นนะครับมันจะไม่เหมือนเรานั่งรถเก๋งแล้วไปนั่งรถกระบะที่จะรู้สึกแบบกระแทกกระแทกหน่อยเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไป ดูในส่วนของงบประมาณกันที่ร้านเรากันดีกว่าครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการรีวิวยาง maxxis รุ่น เอ ที แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับผมอ่าเราได้เห็นรูปร่างค่าตาไปแล้วเนาะเห็นภาพรวมไปแล้ว ผมบอกไปแล้วว่าเหมาะกับใครบ้างและเพิ่มเติมนะครับก็คือเหมาะกับคนที่อยากแต่งรถแบบดุๆนะครับนี่เพราะว่าลายเขาสวยเนาะทันสมัยแล้วก็ดุดีแล้วก็ในส่วนของเรื่องราคาตัวนี้เริ่มต้นเท่าไหร่นะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมเนาะ เปลี่ยนยางกับเรานะครับเปลี่ยนยาง maxxis สี่เส้นนะครับผมแถมฟรีรับประกันหนึ่งร้อยวันนะครับปาดเบียดบวมตามเจอแผลที่เก็บลมไม่อยู่ซ่อมไม่ได้นะครับผมเราเปลี่ยนเส้นใหม่ให้ฟรีนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็แถมมีตั้งศูนย์ถ่วงล้อสลับยางตามปกตินะครับ สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับหรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี ไทย หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆ Global House สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ